สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อย เพิ่นว่า 11 ประตูเมืองงามพี่น้อง เรืองนามพระสงฆ์ใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคลพี่น้อง งามน่ายลบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โรกเรือชาข้าวหอมมะลิพี่น้อง นี่คือคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านแพไสบืนพื้นสนอนของหมอลำไก่น้อยครับ ตอนนี้ผมมาที่ทุ่งนาพี่น้อง เรามาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำพี่น้อง สิให้ผู้เฒ่ามาหว่านปุ๋ยแล้วครับ มื้ออื่นครับ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของทุ่งไฮ่ทุ่งนาของหมอลำไก่น้อยครับ ซึ่งติดถนนใหญ่พี่น้อง เรามาดูพี่น้องครับ นี่ครับ อื้อหือ เบิ่งน้ำพี่น้อง โอ้ยครับ ฝนตกเมื่อคืน ตกเมื่อคืนครับ นี่ครับ ตอนไก่น้อยมาวันนั้นคือข้าวตั้งท้องครับพี่น้อง แต่ตอนนี้คือออกรวงนะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้ย ได้กินล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ อุดมสมบูรณ์ครับ เมื่อคืนตกฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่ที่ทุ่งนาหมอลำไก่น้อยครับ โอ้โห พี่น้องครับ พู้นนะครับ พู้นนะครับ คือตอนนี้กำลังจะ เขาเอิ้นว่าจะออก คือว่าจะ เขาเอิ้นว่าจะออกรวงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้กิน 100% พี่น้องครับ โอ้โห อลังการงานสร้างพี่น้องนะครับ อื้อหือ เนาะ พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว โอ้ จะเป็นชื่นมื่นพี่น้องครับเนาะ ไป เฮาสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ เอาพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งกันชัดๆเลยครับพี่น้องครับ แม่งครับ นี่ครับ คือออกรวงแล้วครับ วันนั้นที่เรามายังไม่ออกรวงครับพี่น้องครับ สิให้ผู้เฒ่าเอาปุ๋ยมาใส่อีกจักหนึ่งรอบพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าตรงนี้ออกแล้วครับ ใส่เครื่องตัดออกครับ บรรยากาศคือตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง คือได้กิน 100% พี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศ คือออกรวงแล้วครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวไก่น้อยสิมาเบิ่งความเคลื่อนไหวเรื่อยๆพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ โอ้ บรรยากาศเนาะ นี่เพิ่นยังว่าอุดมสมบูรณ์ ฝนตกเมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนครับพี่น้องครับ อยู่ปลายไฮ่ปลายนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของหมอลำไก่น้อยนะครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าฝากนำเด้อพี่น้องครับ เข้ามาให้แล้ว เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ผม ให้หมอลำไก่น้อยนำเด้อพี่น้องครับผม พู้นนะครับ โอ้ กำลัง พู้นนะครับ เบิ่งพี่น้อง ซูมเข้ามาเบิ่งครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง พู้นนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ของหมอลำไก่น้อย นี่ครับ เถียงนาที่ไก่น้อยมาอยู่กับนาวินครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ปลายไฮ่ปลายนาพี่น้อง โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ พู้นนะครับ อื้อหือ ให้อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันพี่น้อง โอ้ นี่ใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะ ปักเบ็ดนะพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งอาทิตย์พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้บรรยากาศคือหอมพี่น้องครับหอมข้าว นี่นะครับคือตอนนี้มันเสาะมันออกรวงแล้วพี่น้อง แต่ยังเป็นรวงอ่อนอยู่นะครับพี่น้องยังเป็นรวงอ่อนๆอยู่นะครับพี่น้อง ที่ทุ่งนาของ หมอลำไก่น้อยนะครับโอ้ยพี่น้องเลย ต้องขอบคุณ ภาพสวยๆครับพี่น้องครับกล้องงามๆครับพี่น้อง นี่นะครับที่ผมนำที่ภูมิใจเสนอคือตรงนี้นะครับพี่น้อง เราได้นำภาพสวยๆ เสียงชัดๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็สิได้เห็นนะครับพี่น้องว่าผู้เพิ่นบ่ได้กลับมาบ้านนะพี่น้องครับเดี๋ยวเถียงนาของไก่น้อยครับพี่น้อง เถียงนาผมพี่น้องโอ้กระท่อมปลายนาพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องโอ้ยเบิ่งครับ ออกรวงกันเด้อพี่น้องบัดนี้ครับปลามี100 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง ออกรวงแล้วครับตอนนี้ครับข้าว งามงามพี่น้องเอ้ยครับสุดยอดครับได้กิน 100% ครับพี่น้องจะมันงามหลายพูดนะครับ สุดลูกหูลูกตาหาไรครับพี่น้องครับ ทุกท่านเนี่ยเคยได้เห็นแล้วนะครับว่าไก่น้อยมันลงประจำกับมาผมมากับหน้าวินนะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ไปเป็นเถียงนาผม กระท่อมปลายนานะครับพี่น้องบรรยากาศดี เดี๋ยวตอนสิไก่แก่อาทิตย์หน้าเข้ามาใหม่พี่น้องครับ ส่วนนี้มาเบิง นี่ครับโอ้ยครับ <coughs> แต่กองามหลายพี่น้องอุดมสมบูรณ์ครับพุ่นนะครับโอ้โอ้ย สุดยอดสุดลูกหูลูกตาพี่น้องหาอะไรครับ นะครับมีปลาครับเสียงปัวปัวครับ กำลังสิออกรวงพี่น้องกำลังสิสอดครับ โอ้เพิ่นได้เฮ็ดตอนนั้น 100%ครับพี่น้องครับ ได้กินแน่นอน นี่ครับโอ้จะเป็นอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ มันอุดมสมบูรณ์แห้งหลายพี่น้องครับเนาะที่ตรงไฮ่ตรงนา ของไก่น้อยคนร้อยเอ็ดพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับได้กิน 100% ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกัน เอา มาเบิ่งพี่น้องแม่งครับตรงนี้ จุดในตรงนี้กำลังหว่านครับพี่น้องครับแต่ว่าผมได้เห็น พี่ชายคนหนึ่งครับพี่น้องครับ ซึ่งน่าจะเป็นเห็ดพี่น้องครับ ผมว่าเป็นเห็ดโคนแน่นอนเลยพี่น้องครับ ขออนุญาตเพิ่นจับเบิ่งกันนะ ใช่พี่ใช่ เห็ดโคนครับ แต่ว่า หมายความว่า มันไม่ใช่โคนไอ้ธรรมชาติมันเป็นโคนอะไรไม่รู้ เห็ดโคนอ่ะแต่ถ้าเป็นคนอีสานเขาเอิ้นเห็ดปวกครับ โอ้สุดยอดเลยมีดอกยังไงพี่น้องแกงคือสิหวานครับวะ อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับอยู่ทงไฮทงหน้าครับ พอดีผมมองเห็นโดยบังเอิญครับ ผมมาถ่ายคลิปทงหน้า มองมาแต่ไกลเห็น พี่ชายเขากำลังหาอยู่พี่น้องครับ ผมว่าเป็นเห็ดแน่นอนครับเลยมาขออนุญาตคนไทย โอ้ที่แกงหวานครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดเลยแปลว่ามันเคยออกแล้วเนาะ แปลว่ามันเคยเกิดตรงนี้ ใช่ไหมพี่
ไม่รู้เลย
หรอ
เพิ่งมาเจอเนี่ยแหละ
หรอ นี่ไงพี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ดอกหนึ่งนี่
ถอนเลย
นี่เอาพี่แหละเอานี่นี่นี่เอานี่
ถอนขึ้นมาเลย
นะครับ แต่ดอกนี้น่าจะ นานแล้วพี่ โอ้ถ้าเป็นบ้านผมมีราคาแล้วเนี่ย เห็ดโคนนั่นแหละเห็ดโคนถ้าเป็นอีสานเห็ดปวก เห็ดปวกโอ้สุดยอดครับพี่น้องเอา ฝากพี่น้องไว้ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งเขากันต่อเขา เอาพี่น้องกลับมาแล้วครับว่างหันนั่น พาพี่พาน้องกันไปเบิ่ง พอดีนั่งขางกันพี่น้อง นี่ครับนั่งขางกันตรงนี้เพิ่นกำลังดำอยู่ พอดีตรงปวกนั่นมันมีเห็ดพี่น้องเห็ดปวกบ้านเฮาเห็ดโคนนะพี่น้องอู้ดอกบักยางไงเลย สุดยอดครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ถงไห้ถงหน้าของหมอลำไก่น้อยได้กินล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องปีนี้ครับ อุดมสมบูรณ์เบื้องน้ำนะครับพี่น้องครับเบื้องน้ำครับ น้ำมันแกนแท้ พี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้กำลังออกร่วงพี่น้อง นี่ครับเบิ้งครับ อุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ คือกำลังออกร่วงสบายแล้วพี่น้องครับน้อง ได้กินล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เราอยู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของ หมอลำไก่น้อยครับพี่น้อง ดีใจนะผู้เฒ่าเนาะ สมกับเราหมักไห้หมักหน้าพี่น้องได้ขายแน่นอนได้คือได้เป็นขวัญถุงแน่นอนครับพี่น้องครับสมกับการลงทุนพี่น้องครับโอ้เนาะ เข้ามาแล้วเบิ้งก็อย่าเบิ้งกันซื้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์หมอลำไก่น้อยนำได้พี่น้องเด้อครับผม บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าของหมอลำไก่น้อยครับโอ้เพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นนะครับเขางามงามพี่น้องเพิ่นครับ นี่ครับกำลัง ออกร่วงพี่น้องเบิ้งครับครับ คือกำลังออกร่วงให้อีกอาทิตย์หนึงพี่น้องผมจะพาเบิ้งความ สีเหลืองพี่น้องครับมันจะเหลืองอลามนางกินเขากินหอมพี่น้องครับ ให้อีกอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับนี่นะครับโอ้ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับสุดยอดครับ ผมก็พัฒนาให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าเราเรียงเสียงเรียงภาพนะครับพี่น้องครับ พุ้นนะครับ บรรยากาศฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่เมืองนอกเมืองนาครับพี่น้อง ข้าวหมอลำไก่น้อยออกรวงเด้อครับ ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจพี่น้อง เบิ่งก็อย่าเบิ่งซื่อๆ พี่น้องครับ ฝากมากดไลค์ ฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำ เพื่อให้กำลังใจผมได้เฮ็ดคลิปเป็นหยังดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันพี่น้องครับ โอ้โห อีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผมเป็นเด็กบ้านนอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง นี่ครับ มาเห็นข้าวเห็นปลาพี่น้อง โอ้ยเนาะ น้ำจั่งซี้นะพี่น้อง ใส่เบ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่เบ็ดกับผู้เฒ่าเพิ่นมาตัดหญ้านำกัน นำข้างกันแท้ออกเพื่อให้ย่างได้พี่น้อง อันนี้มีปลา 100% พี่น้องครับ จั่งเมื่อคืนนี่ฝนตกเมิดคืนพี่น้อง ฝนตกเมิดคืนครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะครับ ฝนตกเมิดคืนพี่น้อง โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของไฮ่ของนานะครับ ของหมอลำไก่น้อยนะครับ พี่น้องครับ ฝากติดตาม ฝากเข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องครับ แดดไก่น้อยก็สู้พี่น้องครับ เพื่อความสุขพี่ความสุขน้องครับพี่น้องครับ ผมเป็นคนมักอยู่แล้วครับ ท่งไฮ่ท่งนา อยู่กับ เพิ่นว่าอยู่กับบ้านเจ้าของ อยู่กับถิ่นที่เจ้าของถนัดนะครับ มันก็ง่ายพี่น้องนะครับ เฮาก็สิบ่ได้อิหยังหลายอย่างนะพี่น้องครับ การคุยก็สิเป็นภาษาบ้านเฮา ข้าวปลา เพิ่นว่ามันคู่ไฮ่คู่นา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวพี่น้องครับเนาะ พี่น้องถนัดอันใดก็เฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากยูทูบเบอร์มือใหม่พี่น้องครับ ผู้บางคนกำลังหาตัวตนเจ้าของอยู่นะครับ ไก่น้อยก็ฝากให้ทุกท่านหาตัวตนเจ้าของให้เจอนะครับ ปังๆ ทุกบ้านทุกช่อง ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องครับ ซอยกันไป ดึงกันไปพี่น้องครับ โอ้ นะครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ท่งไฮ่ท่งนานะครับ กำลังออกรวงนะครับ พี่น้องครับ งามครับพี่น้อง ในปีนี้ฝนดี ได้กินล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ ดีใจนำหมอลำไก่น้อยครับพี่น้องครับ โอ้ เนาะ สุดยอดพี่น้องเนาะ ครับผม กลับมาสุดท้ายท้ายสุดนี่ ขอให้ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้ว ขอให้ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ฝากกดติดตามหมอลำไก่น้อยนำครับพี่น้องครับ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ